เป็นไง นาตาเลียตาเหลือง ไม่ค่อยได้นอนนะที่เราอะตัดคลิปอย่างเดียว สวยนักนะ skin อะ อ้าวฝั่งตรงข้ามก็โชว์มาเหมือนกันเพราะว่า game นี้ไม่น่ารอดหรอกเราอะนะ ไปเลยครับ Welcome to Mobile Legends สวย ดูยังไงก็สวย โอ้ เดินเข้าป่ากรงเล็บ ยังเรืองแสง
To hunt in this concrete. Target is in sight.
อ้าว
A cruel but inevitable.
กำจัดแบบสวยๆ
Conquer your fear, and you might live to see tomorrow. Enjoy your last breath.
ไม่
Only cowards live forever.
นี่มีการสั่งการอย่างดีด้วยเสียงที่เป็นเหมือนจะเป็นไซนัส <laughs> อู้กรงเล็บมันเท่ว่ะเนี่ยนะทุกคนใครที่อยากได้ skin นี้นะผมบอกเลยว่าโคตรเท่ใจเย็นเพื่อนถามว่ากูเล่นเป็นไหม ฮือ นี่ไง
Another day, another casualty.
ได้แล้วตัวที่สองหายตัว ว้าว
War is my trade. Death is my
อย่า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  อย่ายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนั่นไง ได้บักหลิงเจอกู
Where I tread, death follows. Of steel.
อันจะจูชินเป็นไร จูชินเป็นไรจูชิน
Kill confirmed. Another day, another casualty.
กูจะตาย เยโดเยโดยังผิวยังผิว
Kill confirmed.
กูเตือนวนรอบศพมึงเลยข้าต้องเข้าป่าหามันมันอยู่นั่น มึงเจอจูลงไปไง
War is my trade. Death is my craft. But inevitable outcome. Going dark. Target is in sight. Deploying smoke.
โอ้ อย่าไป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  ไอ้จุลง
My destiny is what I make of it. A cruel but inevitable outcome.
The rules of engagement don't apply to me.
ไอ้สัตว์ ได้ เอ้า <laughs> นี่ไงเอามึงคนเดียว มันจบแล้วครับนาย นาตาเลีย skin Collector เอ้า AFK ไปหนึ่งดอกเป็นไงล่ะ อย่าลืมไปทำ quest นาตาเลีย Collector ด้วยนะครับ skin ที่แจกฟรีขนาดนี้ ต้องเป็นของพวกคุณนะครับ แล้วเจอกันทุกคน เฮ้อ
Strike first.